ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ช่วยแม่ขายข้าวผัด นี่ นี่นี่นี่ นี่เธอเอามาอีกลูกค้ารออยู่นะ โอเค โอเค เดี๋ยวฉันทอดให้นะ เขาใส่อะไรอะ ใส่ไข่ดาวด้วย โอเค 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 ใส่ข้าวผัดแล้วก็ใส่ดาวด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เหอเด็กสมัยนี้ ช่วยแม่ทำกับข้าวด้วยเหรอเนี่ยคะ เขาทำยังไงอะ เขาใช้มีดเป็นด้วยอะโอ้โห หนูจ้าทอดเก่งอีกเกินเนี่ย วันหลังมาบ้านช่วยทอดให้หน่อยนะจ๊ะ ค่ะโอ้โห นานจังเลยนะเนี่ย เอาเลยเขารออยู่นะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณลูกค้าคะอยากจะรับอะไรดีหรอคะคือว่าฉันอยากได้ ข้าวผัด ใส่กุ้งนะคะ ใส่เนื้อหมูมาด้วยนะคะ โอเคจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวจะทำให้นะคะคุณแม่ โอเค ผมกำลังหั่นหมูอยู่ อืม หมูที่นี่มันดีไหมเนี่ยทำไมมันนั่นน่ะ ทำไมมันแข็งจังเลย ก็แม่ใช้ไว้แช่ไว้ไงด้วยเลยนะจ๊ะลูก ครับ โอ้โห แช่ไว้ตู้เย็นก็เลยแข็งอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ ใส่ถุงด้วยไหมจ๊ะ ใส่ค่ะ ใส่ค่ะ เอาเจ๊ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีเจ๊ คือฉันน่ะอยากเอา ข้าวผัดค่ะอย่างเดียวนะคะ ลูกทำข้าวผัดอย่างเดียวค่ะ ลูกทำลูกทำข้าวผัดอย่างเดียวไม่ต้องใส่อะไรเลย ข้าวผัดอย่างเดียวลูก โอเคค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะแม่ โอ้โห พี่คะ เด็กสมัยนี้ยังทำกับข้าวเป็นเหรอคะเนี่ย ดูท่าทางจะชอบนะคะดู อ๋อ คือ คือเขาฝึกมาเนี่ยจ้ะพี่ อ๋อเหรอจ๊ะ อื้อหือเด็กสมัยนี้ บ้านฉันก็มีลูก เฮ้ยอยากอยากสอนลูก อืมค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ดูสิผู้หญิงคนนั้นเขาไปแล้ว อืม เอาล่ะลูกจ๊ะเลิกทำอาหารได้แล้ว ร้านปิดแล้วนะ ค่ะแม่ วันนี้ทำดีมากๆเลย พรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จะใส่เนี่ยที่รัด โอเคไหม โอเคค่ะ เหมือนของแม่ใช่ไหม ใช่จ้ะเหมือนของแม่เลย ไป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  แม่หา หนูอยากเล่นปั่นจักรยานอะ เล่นไปสี่ลูก เนี่ยมีให้แล้ว เล่นดีๆ ลูก ค่ะแม่ อืม เดี๋ยว เดี๋ยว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 แม่จะต้อง เปลี่ยนชุดก่อน โอเค นี่ไง โอเค เฮ้ย สงสัยแม่จะต้องไปซื้อแมวแล้วล่ะเล่นกันดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะพาไป เดี๋ยวแม่จะไปซื้อแมวนะลูก ค่ะแม่ จ้า วันนี้ร้านปิด พ่อก็ยังหาไม่ปิดเลย เอามอเตอร์ไซค์ โอเค แม่เสร็จหรือยังเฮ้ย มอเตอร์ไซค์มาแล้ว ครับพ่อ เดี๋ยวเจอกันนะที่รัก โอเค ว้าว นี่ไงร้านขาย นี่ไงขายสัตว์ อืมน้องพีร่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จริงๆว่าฉันอยากได้ แมว จะมีแมวตัวสีขาวแล้วก็แมวตัวสีดำ มีหมา ด้วยนะคะ โอ้โห เลือกเอาไงเนี่ย แมวว่าแต่แมวตัวสีขาวก็น่ารักอยู่นะ เอ๊ะ งั้นฉันเลือกแมวสีขาวแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย สงสัยต้องพาแมวมาด้วย ขึ้นมาลูก โอเค นี่ลูกแมวจ๋า นี่ลูกเอาไหม โอเค นี่ไงให้รถมา โอ้โห อาจารย์จะน่ารักซะด้วย ลูกจ๋า เอาลูก นั่งดีๆ ค่ะแม่